สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ก็ยังอยู่ที่ภูเก็ต อันนี้เป็นเอ่อเรียกว่าเขาลังนะครับ จุดชมวิว หลังจากเมื่อวานนะครับ ที่ผมเล่นสเก็ตเสร็จเนี่ย พอดึกๆเนี่ยผมก็ไปรับแฟนนะครับ ที่สนามบินมานะครับ ตอนนี้ แฟนอยู่ที่ห้องแล้ว พอดี ผมต้องอยู่ นานไงเป็นเดือนที่ภูเก็ตไง ก็เลยเดี๋ยวคิดถึงกันมากนะครับ ก็เลย ให้แฟนเนี่ย มาเที่ยวที่นี่เลยดีกว่า มาหาผมเลยดีกว่า มาวันศุกร์ใช่ไหมเมื่อวานเสาร์ อาทิตย์วันอาทิตย์ก็กลับแล้วเพราะว่าผมต้องอยู่นานไง ก็เลยเอาแฟนมาเลยดีกว่า จะได้ ไม่คิดถึงกันมากนะครับ วันนี้น่าน่าจะพาเธอไปเที่ยวนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังสาวๆกำลังทำกับข้าวกินตอนเช้ากันอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู
เต็มตู้เนาะ
กำลังยุ่งเลยนะครับ
จะมีคนกินไหมเนี่ย อัดไว้แบบว่า แข็งแป๊ก
สาวๆกำลังยุ่งกับการ ทำกับข้าว
นี่เหรอ
จ้า
หมูยอ
หมูยอ
พันปี
โอ้โห แข็งปักเลย วันนี้มีเมนูอะไรบ้างป้าแหววบอกบอกหน่อยดิ
ไอ หมูส้มอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ยำหมูอะ
เออที่หมูส้มอ่ะแล้วก็ ต้มชะอมทอดไข่
แม่ครัวกำลังทำงานกันอยู่นะครับ เช้านี้ นี่ก็สมาชิก โอเคเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันวันนี้ ตอนนี้เนี่ยผมก็พาแฟนมาเที่ยวแล้วนะครับ นี่ นี่เลย <laughs> ลานสเก็ตสะพานหินนะครับ แล้วก็น้องอีก อยู่ไหนไม่รู้ อยู่นี่ ไงมั่งเที่ยวสะพานหิน <laughs> โอเคเดี๋ยวเล่นสเก็ตดีกว่า อ่าคือตอนนี้น้องกำลังจะ ตามอย่างพี่นะครับ กระโดด กระโดดบ้าง เดี๋ยวลองดูว่ามันกระโดดได้หรือเปล่า แงบ <laughs> อยากทำตามบ้างครับ แต่โดดไม่ได้
กระโดดได้แต่ตัว
<laughs> ไอ้จริงไอ้จริง กำลังฝึกกระโดดอยู่นะครับ อยากเล่นบ้างครับ อยากเล่นบ้าง งานเลี้ยงน้องนี่เป็นงานที่หนักอึ้งมากนะครับ ขอบอกทุกคน ไหนๆก็เอาน้องมาแล้วเดี๋ยวทำตัวให้เป็นประโยชน์ถ่ายรูปให้แล้วกัน จะถ่ายวิดีโอให้ พี่ Aek Indy เนี่ยนะ ถ่ายปุ๊บก็ถ่ายดูเฉยๆนี่แหละ แล้วก็ถ่าย ถ่ายพี่มาใช่ปะปุ๊บก็ไหลตามไปเลย แต่ว่าไม่ต้องเดินนะ คืออยู่เฉยๆ
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ตอนนี้แดดร้อนจังเลย นี่จะกระโดดแล้วนะ เราขยับมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว นี่ขยับ มาแล้ว กระโดด จี โอ้ย กระโดดได้มากระโดด อืม ไป
อ่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวผมจะโดดข้ามตรงนี้นะครับ Action
พื้นกระดานโอ้โหพื้นกระดานเป็นรูแป๊บนึงนะนี่ นี่ครับพื้นกระดานเป็นรูครับนี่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 ดูโบเลย <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ป่ะเนี่ย ได้เปล่า ไม่ได้ได้นะเพราะพื้นกระดานเป็นรู ได้ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะนี่ มีรถขยับมาแล้วมาแล้ว นี่
ทำไมทำไมคิง
<laughs> พร้อม มา นี่ นู่นครับนู่นครับดู อีไปแล้วไปแล้ว นี่เลี้ยวสุดเจ๋ง <laughs> มาเลย ตอนนี้นะครับจะจะกระโดดราวนะครับผมราวแบบ สูงมาก ขนาดผมยังกระโดดไม่ได้เลยครับนี่ครับ Aek Indy จะมากระโดดให้โดนนะครับ ตอนนี้ครับเตรียมพร้อมมาแล้วโอ้โห จะกระโดดแล้วครับกระโดด โอ้ เสียฟอร์ม <laughs> ตอนนี้ครับกระโดดแล้วนี่กระโดดแล้วครับ ชึบสไลด์มาแล้วตอนนี้แบตจะหมดอยู่แล้วครับกระโดดโอ้โห ว้าวฝึกซ้อมมาอย่างดีโอ้โห กระโดด กระโดด ลองลองใหม่ลองใหม่ ไม่ลองไม่รู้ เหมือนตอนแรกเลยอะตอนนั้นก็กระโดดไปได้แล้วตอนนี้ยังกระโดดไม่ได้แล้วเหรอ ต้องมีความพยายามอุ่นตัวหรือยังเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วกระโดดแล้ว เนี่ยได้ได้ได้ สุดยอด ครับตัวนี้ตัวนี้ดูนะครับจะรอดไหมครับ ว้าวสุดยอดผมบอกแล้วมันน่าจะง่ายกว่าวิ่งเหรอเฮ้ยครับอีกทีครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วคราวนี้เราจะเสียฟอร์มอีกเหมือนเดิม เป็นไงมัน
เป็นไงบ้างมันไหม
ก็มาน่ะ
มันไงอยากโดดได้ไหมอยากโดดแบบนี้ได้บ้างไหม
แต่ ก็ ไม่อยากไม่ค่อยอยาก แต่เสียฟอร์มเยอะนะเนี่ย
โดดลอดดิ ไปกระโดดลอดที่ทิ้งไปโชว์ก่อนโชว์ผู้ชมหน่อย ลองลองดู
เพิ่งจะเล่นแค่สองวัน
ลองลองดู เดี๋ยวให้น้องโชว์แบบนี้ อนาคตภูภูอินดี้นะครับ เอ้า โดดข้ามไปเลย
หนึ่งแบบหนึ่งแบบหนึ่งเสียก่อนเสียก่อน
เออพอไป <laughs> แค่นี้แหละ เป็นไงมันไหม โอเคนะ
เพิ่งจะเล่นอีกสองวัน
มืดตึบเลย ตอนนี้ถึงแหลมพรหมเทพแล้วนะครับชมได้เลย
มืดตึ๊บ
<laughs> คือพอดีเนี่ยรถมันติดอย่างมากมายแล้วใครมาตอนนี้เนี่ย เอ่อให้มาตอนสักบ่ายสองบ่ายสามแล้วกันเพราะรถมันติดมากๆมามาไม่ทันเดี๋ยวแล้วไงวันนี้ก็คงจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
วันหน้าค่อยดูใหม่ครับ
อ่าเดี๋ยววันหน้าพามาดูใหม่ โอเคบ๊ายบาย
พอดีว่าตอนนี้ เออไปเล่นสเก็ตบอร์ดก่อน ยังไม่เล่นสเก็ตบอร์ดแบบนี้ถึงแล้วว่าไม่นานแล้ว
โอเค
เรื่องความคิดตรงแบบ
ไปลากันไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้ว ใช้ซะ